สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงการงานการเงินนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือน สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสบางสถานการณ์นะคะ อาจจะเกิดขึ้นแล้ว อาจจะกำลังเกิดขึ้น หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชม ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินและการลงทุนจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ ลัคนามีนเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากภาพรวมการงานกันก่อนนะคะ ชาวราศีมีนลัคนามีน ภาพรวมการงานในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นอย่างไรนะคะ ทั้งคนที่ว่างงานต้องการหางาน คนที่เป็นพนักงานประจำพนักงานเงินเดือน และคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ภาพรวมการงานเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ควีนถือถ้วยนะคะ ไพ่7ดาบ ไพ่4เหรียญ และเป็นไพ่7เหรียญค่ะ ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ ภาพรวมการงานนะในช่วงเดือนพฤษภาคมสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ ต้องการหางานนะในเดือนนี้ตามหน้าไพ่นะคะ ยังมีหน้าไพ่ของการรอคอย ถ้าใครที่จะสมัครงานประจำเนาะงานที่เขาเรียกว่าเป็นงานประจำทำยาวๆอะไรอย่างเงี้ยตามหน้าไพ่อาจจะยังต้องรอคอยอยู่นะคะ ดังนั้นพอหน้าไพ่ของการรอคอยมันขึ้นมาค่ะไม่อยากจะให้คุณเบนเข็มเนาะไป ลองไปดูงานที่เป็นงานพาร์ทไทม์นะ งานที่เป็นงานเป็น job by job แบบนี้นะคะ ลองดูเนาะในระหว่างการรอนะคะ ตรงนี้นะคะ สำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำนะ พนักงานเงินเดือนนะคะ ไม่ว่าจะรับราชการนะคะ ทำเอกชน รัฐวิสาหกิจองค์กร หรือว่าบริษัทห้างร้านต่างๆนะคะ ในเดือนนี้มองว่าการงานค่อนข้างที่จะล่าช้านะ อาจจะเสร็จไม่ตรงเวลา ดังนั้นต้อง manage เวลา แล้วก็ขยันนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้อง ทำด้วยความรอบคอบด้วยนะคะ สำหรับชาวมีนนะคะที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นนายตัวเองเนาะไม่ว่าจะทำออฟไลน์ออนไลน์นะคะธุรกิจเล็กหรือใหญ่ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะมองว่าจะเป็นเดือนแห่งการ ยังไม่ใช่เดือนแห่งการลงทุน ยังไม่ใช่เดือนของการที่จะขยับเขยื้อน อะไรเยอะแยะมากมายนะเป็นเดือนที่จะต้องทบทวนบทเรียนแก้ไขปัญหา นะคะแล้วก็ทรงๆธุรกิจก่อนนะคะประมาณนี้เนาะ ส่วนลูกน้องบริวารไม่มองว่ายังอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของภาพรวมการเงินเนาะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะภาพรวมการเงินในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นอย่างไรถ้าหากว่ามีโชคลาภก็จะขึ้นมาในส่วนของภาพรวมการเงินด้วยเลยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่6ดาบนะคะ9ถ้วย5ไม้เท้า และเป็นไพ่ Empress ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะภาพรวมการเงินในช่วงเดือนพฤษภาคมให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งนะคะหรือความคิดเห็นไม่ตรงกันโดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินกับคนรอบข้างกับคนในครอบครัว นะคะตรงนี้นะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีหน้าไพ่ของการขาดแคลนหรือการหมุนเงินแต่ตามหน้าไพ่ก็ต้อง มีการวางแผนนะคะค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยนะคะตรงนี้นะ ส่วนโชคลาภเนี่ยตามหน้าไพ่ไม่มีเลยนะคะดังนั้นก็งดเว้นไว้ก่อนนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติมค่ะสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 นะคะไพ่อยากจะแนะนำไม่ใช่แนะนำสิไพ่อยากจะ เพิ่มเติมหรือว่าอยากเตือนเรื่องใดบ้างนะคะ World ค่ะ High Priestess ค่ะ ไพ่Lover นะคะ ไพ่7ถ้วย ชาวราศีมีนลัคนามีนนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและเตือนเพิ่มเติม กับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคม หนึ่งเลยนะคะ ก็คือในเรื่องราวของสุขภาพเนาะ โดยเฉพาะใครที่เขาเรียกว่าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ไบโพล่านะคะ การวิตกกังวลนะ โรคเขาเรียกว่าโรคอะไรอะโรควิตกกังวลมากเกินไปอะ แพนิคนะคะ หรือโรคเกี่ยวกับช่องท้องนะคะ เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าท้องน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ย อาจจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองมากเป็นพิเศษสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ อวัยวะสืบพันธุ์ต่างๆ อันเนี้ยต้องดูเนาะ แล้วก็ พวกออฟฟิศซินโดรมด้วยนะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ เนาะ การเดินทางตามหน้าไพ่นะคะ ต้องมีการวางแผนให้ดีนะคะ แผน A แผน B ด้วยนะคะ ตามหน้าไพ่เนาะ ถ้าหากว่าใครที่มีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะ ก็ต้องมีการวางแผนให้ดีเช่นเดียวกันนะคะ แต่ไม่ได้มีอุบัติเหตุไม่ได้มีอะไรร้ายแรงนะ แต่เหมือนกับไพ่บอกว่าให้วางแผนล่วงหน้าดีๆ อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวง ให้กับชาวราศีมีนลัคนามีน ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 ไพ่แนะนำการทำบุญเสริมดวงด้านใดนะคะ ไพ่แรกค่ะได้เป็นไพ่1ถ้วย ควีนถือดาบ ไพ่8เหรียญนะคะ ไพ่ควีนถือไม้เท้า ชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำเนาะในเรื่องราวของการทำบุญเสริมดวงนะคะหนึ่งเลยนะ ก็คือการทำบุญเกี่ยวกับ น้ำนะคะ น้ำและแสงสว่าง อาจจะเป็นน้ำดื่มก็ได้ น้ำใช้ก็ได้ ค่าน้ำค่าไฟก็ได้นะคะ เติมน้ำมันตะเกียงจุดเทียนลดเคราะห์ถวายเทียนถวายหลอดไฟถวายเครื่องกรองน้ำแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ2นะคะ การทำบุญเกี่ยวกับ การก่อสร้าง การบูรณะ การซ่อมแซม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์วัด วิหาร ศาลาการประเรียนนะ หรือสาธารณประโยชน์ อาคารอเนกประสงค์ โรงเรียน ก็ได้ ทาสีรั้ว ซ่อมรั้ว ซ่อมประตู อะไรประมาณนี้นะคะ สามารถที่จะทำได้หมดเลย หรือถ้าใครไม่ได้มีเวลานะคะ ก็สามารถเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้มันทำบุญผ่านออนไลน์ได้เนาะ มันก็ไม่ได้ มันก็สะดวกสบายแล้วก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากมายนักนะคะสำหรับชาวมีน อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือทำบุญเกี่ยวกับ การรักษา ไม่ว่าจะเป็นการถวายสังฆทานยานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำบุญกับ มูลนิธิที่เขาช่วยเหลือคน หรือทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนทำ เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำข้าวกล่อง หรือว่าแบบไปแบบบริจาคน้ำนะคะ ให้กับ คนในโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งญาติคนไข้หรือคนไข้ที่เข้าไปรับการรักษา ตรงนี้ก็จะเป็นทานที่ดีมากๆเหมือนกัน นะคะ เป็นการบรรเทาทุกข์ต่างๆ เป็นการบรรเทาปัญหาต่างๆ เนาะก็จะส่งผลเสริมดวงให้กับชาวราศีมีนลัคนามีนในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ